ฮัลโหลครับฮัลโหล
สวัสดีค่ะแผนกต้อนรับมีอะไรให้รับใช้
ผมต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยครับ
อันนี้ใช่ลูกค้าที่ออกไปดำน้ำเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคือตอนนี้ผมอยู่กลางทะเลครับพี่ผมหายใจไม่ออกฮะ
ค่ะค่ะทางโรงแรมจะรีบติดต่อกู้ภัยให้นะคะ
ได้ครับได้ครับโทรมาเบอร์นี้นะครับตอนนี้มีเครื่องเดียวที่มีสัญญาณครับ
ได้เลยค่ะ
นี่กู้ภัยครับ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนฮะ
คือผมอยู่ที่จุดแรกที่มาดำน้ำอะครับ
ให้คุณขับมุ่งหน้าไปท่าเรือโรงแรมที่ใกล้ที่สุด ผมจะไปรับตรงนั้น
ได้ครับรีบมาด่วนเลยนะครับ
อย่าเพิ่งวางสายนะครับ อาการพี่สาวเป็นไงบ้างครับ
คือเขาหอบหอบเหมือนหายใจไม่ออกครับตอนนี้นอนตัวงอเหมือนจะปวดท้องด้วยครับ
เป็นมากี่นาทีแล้วครับ
10 นาทีครับคือเราออกมาดำน้ำกันครับก่อนลงก็ไม่มีอาการผิดปกติฮะ แต่แป๊บหนึ่งเขาเริ่มมีอาการครับเลยพยายามลอยคอมาที่เรือฮะ ผมควรทำไงดีครับ
ให้เขาค่อยๆหายใจเป็นจังหวะก่อนนะครับ
ได้ครับได้ครับพี่
พยายามคุยกับพี่สาวไว้นะครับ เราใกล้ถึงแล้ว
ผมช่วยชีวิตพี่สาวผมไว้ได้ ด้วยโอกาสเดียวที่ผมมี
AIS 5G เครือข่ายที่ครอบคลุมที่สุด เพื่อทุกวินาทีสำคัญ อยู่กับ AIS ดีที่สุด